ปินเอ๋อ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ฮะ
เออทุกท่าน ใจเย็นๆก่อนนะ ข้าว่าปินเอ๋อน่ะอาจจะแค่แกล้งอำเล่นก็ได้จริงไหมล่ะ <laughs> ปินเอ๋อ อย่าแกล้งอำตอนนี้เลยนะลูกรีบจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จเถอะนะฮะ
ท่านพ่อ ลูกตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ไม่เปลี่ยนแปลงเด็ดขาด
นี่มัน
แบบนี้
โอหังสิ้นดีพวกท่านทำเช่นนี้หมายความว่ายังไง
คุณชาย ท่านพี่ นี่นี่ท่านพูดจริงเหรอ
ถ้าแม่ไม่อนุญาต ใครก็ตัดสินใจไม่ได้ แม่ไม่ยอมรับสตรีไร้หัวนอนปลายเท้านี่เป็นสะใภ้เด็ดขาด
นายท่าน
เอออา
คุณชายใหญ่ก็ทำเรื่องเช่นนี้ ตระกูลหลี่ของพวกท่านยังเห็นตระกูลซ่งเป็นมิตรอยู่หรือไม่ นายท่าน ที่ท่านต้องการให้คุณหนูซ่งของพวกเรา เป็นอนุหรือไง อยากให้ตระกูลซ่งของเราอับอายขายหน้าใช่ไหม
ท่านส่งก้าวเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วเอาเป็นว่าเรื่องนี้เดี๋ยวข้าจัดการให้นะ เออท่านใจเย็นๆก่อนเถอะใจเย็นๆนะ
พี่ใหญ่ แบบนี้ไม่สมกับเป็นท่านเลย คงไม่ใช่ลากผู้หญิงเข้ามาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วอ้างเป็นคนรักหรอกนะ
ข้าบอกแล้วว่าถ้าไม่ใช่นาง ข้าก็ไม่แต่งเด็ดขาด
พอได้แล้ว พี่กลับเข้าที่ไป
เด็กๆขอรับ
ขอรับ
พาตัวนางออกไปเดี๋ยวนี้ขอรับ
ขอรับ
ก็เอาสิ ท่านพ่อสงซีรั่วตั้งท้องลูกของลูกอยู่ ลูกจะไม่ทรยศนาง ไปแต่งกับใครเด็ดขาด
ท้องก่อนแต่งเลยเนี่ย
แม็กซ์ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง